โปรเจกต์ 3.3 Share Experience ภาครัฐ เทศบาลตำบลด่านมะขามเตี้ย สภาพแวดล้อมโดยรอบสะอาดองค์กรมีขนาดที่กว้าง และแบ่งแยกตำแหน่งการทำงานของแต่ละฝ่ายได้มีระเบียบ 2. วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด มีการสวัสดีทักทายตอนเช้า และมีการทำงานที่โปร่งใส มีชุดใส่เป็นประจำวัน 3. ภาระการที่ได้รับมอบหมาย เดินส่งเอกสารให้แต่ละฝ่าย ถ่ายเอกสาร ลงหนังสือรับและประทับตา เพื่อที่จะนำไปให้ฝ่ายธุรการเป็นผู้กระแสหนังสือ 4. ปัญหาอุปสรรค มีการประทับตาที่ผิดตำแหน่ง มีการถ่ายเอกสารผิดบ้าง 5. แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ สอบถามพี่เลี้ยงหรือคนที่มอบหมายงานให้เรา และนำไปปรับปรุงแก้ไขทำงานอย่างมีสมาธิมากที่สุด เพื่อที่จะไม่เกิดข้อผิดพลาดอีก 6. ประเด็นใฝ่รู้ ได้สอบถามว่าทำไมเราต้องเขียนหนังสือรับส่งในเล่มหนังสือรับส่งตลอดที่มีการส่งเอกสารมา คำตอบคือ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบเอกสารได้ว่ามีเอกสารเรื่องอะไรส่งมาทางเทศบาลบ้าง และเพื่อมีตกหล่นจะได้หาได้ง่าย โปรเจกต์ 2.3 Share Experience ภาคเอกชน บริษัทมาซูชิอิเล็กทริกจำกัด สาขากาญจนบุรี สภาพแวดล้อมบรรยากาศภายในหน่วยงานนะคะ บริษัทมีขนาดที่กว้าง จัดเรียงสินค้าไว้เป็นระเบียบ และมีบรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะ วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัดนะคะ เข้างานตรงเวลา มีชุดยูนิฟอร์มให้ใส่เป็นของบริษัทค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ประกอบอุปกรณ์ไฟฟ้า พับคู่มือการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า แพ็คสินค้าค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ มีการแพ็คของผิดพลาดในช่วงแรก และประกอบอุปกรณ์ไม่ครบค่ะ แนวทางการพัฒนาตนเองนะคะ มีสมาธิในการทำงานให้มากขึ้น และคอยถามหัวหน้าฝ่ายเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ ประเด็นใฝ่รู้นะคะ ถามก็คืออะไรคือปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าเลือกอุปกรณ์ไฟฟ้าของแบรนด์มากกว่าอีกแบรนด์หนึ่งค่ะ คำตอบนะคะคือ ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ มาตรฐานความปลอดภัย การรับประกัน ราคาที่คุ้มค่า และการใช้บริการหลังการขายค่ะ